นะเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึง
เราจับเราต้องจับ โอ้
อ่ะ
สวย
อย่างนี้อย่างนี้ถืออย่างนี้อ่ะเอาเชือกข้ามหัววัวเกี่ยวหูฝั่งตรงข้าม ไม่ เบน
อย่าเพิ่งเข้าหน้า
วาดไปทั้งวงเลย
พาดไปสันจมูกไปเกี่ยวหู
วาดไปทั้งวงเลย เกี่ยวหู
อ่า
เกี่ยวหูเอาเชือกดันมาข้างหน้าเอาเชือกดันมาข้างหน้า ดันมาข้างหน้าเอาเชือกมาตกใต้คางวัว ตกใต้คางวัวเกี่ยวหูฝั่งตรงข้าม
เกี่ยวหูแล้วก็เกี่ยวเขาพร้อมเลยเหรอ
ปาก
เกี่ยวหูฝั่งตรงข้ามลดวงเชือก
ตวัดกลับไปแล้วก็สอด หู
เกี่ยวหูฝั่งตรงข้ามก่อนเดี๋ยวนะแป๊บนึง
ไปด้านหลังหูไปด้านหลังหู
เกี่ยวหูฝั่งตรงข้ามคือหูนี้ ลดบ่วงเชือกเด็กข้างหลังดูเพื่อนด้วยนะลูกโอเคลดบ่วงเชือก ลดบ่วงเชือกมือมาอยู่ใต้คางวัวแบบนี้ โอเคอันนี้ถือไว้อย่างนี้ลูก โอเค เอาวางเชือก ยกมือซ้ายขึ้น ล้วง ล้วงล้วงเข้าไปตบก่อนตบเชือกก่อนตบให้ขึ้น คีย่าล้วงเข้าไปล้วงเข้าไปก่อนตบเชือกก่อนตบให้คุ้นมือ
หันหัน
ขยับนี่นะหันมาทางนี้หันมาทางนี้
อยู่ข้างเขา
ตบตบกับตบขาดิตบกับขา
เขาเสียบตา
อ่ะ ช้อนเชือกขึ้นมาปลายเชือกออกจากนิ้วโป้งจำไว้ว่าปลายเชือกออกจากนิ้วโป้งเอามือซ้ายมือขวาประกบกันมือซ้ายมือขวาประกบกันประกบกันอย่างนี้เลย นิ้วโป้งขวาเด้งขึ้น มือซ้ายเอาเชือกยาวค่ะพาดนิ้วโป้งขวา พาดนิดนึง พาดอย่างนี้เลยพาดอย่างนี้ขึ้นมา อย่างนี้อ่ะ โอเค อ่ะทีนี้เอามือขวาย้ายมาอยู่ใต้คางวัว มือซ้ายมือขวาย้ายมาอยู่ใต้คางวัว มือซ้ายเอาเชือกเข้าหัววัว ลูดเชือกไปหามือขวามือซ้ายเข้าหัววัวปุ๊บลูดเชือกไปหามือขวา มือขวานิ้วโป้งนิ้วชี้คีบเชือกที่มาจากมือซ้าย มือซ้ายย้ายมาจับเชือกยาวแล้วดึงลงดึงลง ดึงลง ดึงลงเสร็จมือขวาย้ายมาจับเชือกยาวแทนมือขวาย้ายมาจับเชือกยาวมือซ้ายจัดปมเชือกให้อยู่ในตำแหน่ง ดึงไปเลยดึงไปเลย ของหนูเชือกมันติดตรงนี้อยู่อ่ะไป โอเค คีย่า ดันปมเชือกให้มาอยู่ฝั่งตรงข้าม
ไอ้ขี่ไป
ดึงเชือกยาวดึงเชือกยาวไว้อันนี้จับตรงนี้เด็กเดี๋ยวนะเมื่อกี้ที่ลืมบอก
ไอ้ขี่ไปยืนหน้าวัวเลย
อีกอันนึงที่เราต้องเช็คก็คือว่าลักษณะปมเชือกที่ถูกต้องอะค่ะบ่วงอะค่ะมันจะต้องอยู่แนวขนานกับปากบัว ฝั่งตรงข้าม นะ บ่วงอะค่ะเนี่ยมันจะต้องอยู่อย่างนี้นะโอเคไหมบ่วงนะคะบ่วงต้องอยู่อย่างนี้นะลูกบ่วงต้องอยู่อย่างนี้นะ ถ้าเมื่อไหร่บ่วงมันผิดตำแหน่งนี้แสดงว่าตอนที่หนูช้อนเชือกขึ้นมา เชือกมันออกผิดด้าน เชือกยาวที่เราบอกว่าต้องอยู่ด้านบนนะคะ ถ้าหนูทำผิดนะ เชือกยาวอยู่ด้านล่าง บ่วงจะไม่ใช่เป็นบ่วงขนานปากอย่างนี้ บ่วงจะอยู่แนวขวาง แล้วปลายเชือกจะไม่ได้ออกทางด้านซ้ายของวัว ปลายเชือกมันจะออกด้านขวา ตอนนี้เราให้ฝึกเนาะ เราขอให้เด็กทำตามอย่างที่เราอยากให้ฝึกก่อนค่ะ ถ้าเก่งแล้วหนูจะเอาเชือกออกด้านไหน ไม่เป็นไรไปฝึกทีหลัง
ครับไว้แบบนี้ได้ครับ
โอเค อ่ะ เอาออกได้เลย